สวัสดีครับน้องนีนสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้องๆหนูๆนะครับวันนี้น้องนีนและน้องชายสองคนนี้จะได้มาลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงจากบางใหญ่ไปถึงตาปูนนะครับ วันนี้เรามีน้องกฤษ ซึ่งคลิปก่อนนั้นน้องกฤษยังตัวเล็กอยู่เลยนะครับยังนั่งรถเข็นอยู่เลย ส่วนที่พิเศษกว่านั้นคือเรามีน้องอาชิ ซึ่งวันนั้นน้องอาชินั้นก็อยู่ในท้องของคุณแม่นะครับนั่งรถไฟฟ้าไปด้วยกัน แล้วก็น้องนีนนะครับที่ตอนนั้นก็ถือว่าเดินได้แล้วนะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วกันเลยนะครับ ต้องตรวจวัดไข้ก่อนนะครับก่อนที่จะเข้านะครับว่าตอนนี้มี โควิดนะครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ท่านไปเตาปูนนะคะ10 บาท20 บาทนะคะ ถ้าไป20ผู้ใหญ่2ท่าน40ค่ะเด็ก10 บาท ทั้งหมด50นะคะ
มีเจ้าหน้าที่เขาก็ให้เข้าประตูพิเศษนะครับเพราะว่าไม่งั้นวุ่นวายแน่ๆเลยนะฮะ วุ่นวายมากโดยเฉพาะสองตัวนี้นะครับ ขึ้นลิฟต์ดีกว่าครับบันไดเลื่อนสูงชันเหลือเกิน
มันมีอีกฝั่งด้วยนะ
Third floor. ถึงแล้วฝั่งนู้นป่ะเจเนเดี๋ยวรอแป๊บ
ออกอีกด้าน ออกด้านนี้นะ ถึงแล้วครับชั้นสองโอ้ยรถมาพอดีเลยเร็ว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 อ้าวเพิ่งออก ขึ้นมารอรถไฟฟ้าที่ชานชาลาแล้วนะครับ นี่เราขึ้นที่สถานีตลาดบางใหญ่นะครับ รถไฟมาแล้วนะฮะ ครับเข้าไปเลยคนไม่ค่อยมีด้วยกำลังดีเลย
ใช่หมายถึงว่า
โอ้โหบรรยากาศ ข้างหน้าเวสเกตนะครับลานจอดรถนี่แน่นนะครับรถมาจอดกันเต็มเลย เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะครับวันหยุดนะ
แล้วคือเหมือนว่านั่งกินกันนิดเดียว แล้วก็กลับมาประมาณตอน ตี 2 ไปตลาดที่มาพี่ก็ไม่รู้หรอกเขาไปตลาดแล้วอะไร ไม่ตื่นแล้วเขาตอนตี 5ไปตลาดบอกว่าไม่ต้อง
ที่เวทเกตนี่นะ
สถานีต่อไปสถานีบางพลู Next station บางพลู
ครับไปกันต่อเลยกับสามแสบ สามแสบของอาม่าครับ ส่วนคนนี้แสบสุดเลยนะส่วนนี้แสบสุดเลยนะครับเนี่ย นี่ครับน้องอาชิ เมื่อ2 ปีที่แล้วเขาก็มานะ แต่เขายังอยู่ในท้องอยู่เลย ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ
สถานีต่อไปสถานีสะพานพระนั่งเกล้า
หนักก็บอกหนักหนัก
Next station พระนั่งเกล้า
นี่เดี๋ยวจะเห็นเรือแล้วนะเห็นเรือแล้วเห็นเรือแล้ว เรือแล้วนี่ สถานีนี้สำคัญนะเพราะว่าจุดเด่นก็คือว่าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงหน้าฝนต้นหนาวปลายฝนต้นหนาว น้ำเจ้าพระยาก็จะ น้ำเยอะนิดหนึ่งนะ
หรอใช่หรอ เนี่ยลูกกลมๆลูกกลมๆอ่ะ
อืม โอ้นี่ก็สร้างอะไรนะครับนี่
สถานีสะพานพระนั่งเกล้า สะพานพระนั่ง
เมื่อกี้ก็เดินทางมาที่เวลา บ่ายโมง45 ตอนนี้บ่าย 2:10 นาที เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับจากบางใหญ่ถึง สะพานพระนั่งเกล้า
สถานีสะพานพระนั่งเกล้า สะพานพระนั่งเกล้า
ติดติด
อะไรติดลูก รถติด
ติด
รถติด เอาละครับตอนนี้เรามาถึงที่สถานีเตาปูนแล้ว ใช้เวลา 45 นาทีครับ <laughs> น้องนินบอกอยากจะโหนนะโหนตรงนี้เป็นไรไหม โหนได้นะ ไม่กลัวล้มนะ ไม่กลัวล้มดูดิดูเขาเดินสิ <laughs> ดูรถไฟฟ้าเดินฟ้า นี่นะ นี่ดูรอยต่อมันขยับได้นี่รอยต่อ ล่วงกันแล้วนะสองคนนี้สองหนุ่มล่วงมาแล้ว อากาศเย็นสบายนะครับแอร์เย็นสบาย
สถานีต่อ
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับแล้วนะครับ
Next station แยก
เป็นไงนินชอบไหมลูก ชอบไหม เอาละครับตอนนี้สองแสบตื่นกันหมดแล้วนะครับรู้จังหวะพอดีเลยนะครับจะถึงสถานีที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ ใช้เวลา1ชั่วโมง 15 นาที
สถานีต่อไปสถานีตลาดบางใหญ่
กี่ผิดทาง
Next station ตลาดบางใหญ่
ถึงแล้วลูกเลยอากาศในนี้หนาวเหลือเกิน ทำให้รู้สึก ง่วงไปด้วยนะครับ ดูชิอารมณ์คนเพิ่งตื่นนอน <laughs> โอเคเตรียมลงกันเลยไปหน้าแล้ว
สถานีตลาดบาง
ก็ออกประตูพิเศษ ขอบคุณครับที่พี่พนักงานใจดีมากเลยบริการดีมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ ไปต่อครับไปช้อปปิ้งกันต่อ สองแสบนี้ก็เพิ่งตื่นพอดีเลยนะครับ ก็เหมือนกับว่า มาเอาบรรยากาศมาขอหลับบนรถไฟฟ้านะครับเพราะอากาศเย็นสบาย โอเคครับหลังจากที่ลงจากรถไฟฟ้า แล้วเราก็จะกำลังเข้าไปสู่ Big C Extra นะครับ มีบ๊ายบายเพื่อนด้วยครับ บ๊ายบายเพื่อนๆสวัสดีค่ะด้วยโอเค ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของน้องนีนยาดา Channel ด้วยนะ ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย